รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรนิว สามสิบสอง กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้วเจอกันทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาเช้าๆแบบนี้หกโมงเช้าเรามีนัดกันนะครับที่ไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองนะครับเรื่องราวของคนในแวดวงวงการการเกษตรเราจะมาอัปเดตสู่ทุกคนฟังโอ้โหวันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจมากๆโดยเฉพาะในช่วงแรกนั่นก็คือช่วงรอบวันทันเหตุการณ์
ขอโทษคุณขอโทษ คุณเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ อ้าว พี่ไทย
แล้วไหนบอกไม่เป็นไรไงคุณนี่ฟันหลุดเลยนะนั่นน่ะ ฟันอยู่ไหนอะคุณหาสิคุณ
อืม
อย่าบอกนะว่ากลืนลงไปแล้วอะคุณ
เปล่าสักหน่อยพี่ผมไม่ได้ฟันหลุดสักหน่อยนี่ผมกินสาหร่ายครับสาหร่าย
ผมตกใจหมดเลย คุณเล่นซะผมใจหายใจคว่ำหมดเลยนะเนี่ย
ผมไม่เป็นไรหรอกพี่ผมเนี่ยอึดจะตายสิบล้อชนผมยังไม่เป็นไรเลย
นี่คุณหาว่าผมเป็นสิบล้อเหรอ
เปล่าซะหน่อย ผมแค่เปรียบเทียบเฉยๆ
นี่ชลทีทำไมไม่เข้าไปข้างในสักทีทำอะไรอยู่เนี่ย
พอดีว่าเกิดเรื่องนิดหน่อยครับ
เอ้า ไทยมาทำอะไรที่นี่อ่ะนี่ตามพวกพี่มาทำงานด้วยเหรอ
จริงผมไม่ใช่ไทยหรอกครับ
เอ้า แล้วพี่ไม่ใช่พี่ไทยแล้วพี่เป็นใครเนี่ยเอออย่ามาบอกนะว่าอำพวกผมเล่นเนี่ย
อืมแต่เช้า
ผมเปล่าอำครับ ผมชื่อไทม์ธีรนัทครับ เป็นวิศวกรประจำที่นี่ครับ ส่วนคนที่พี่ๆพูดถึงชื่อไทย เขาชื่อไทยธีรภพครับ เป็นวิศวกรประจำอีกจังหวัดหนึ่งครับ เป็นพี่ชายฝาแฝดของผมเอง
ฮะ
ฮะ
ฝาแฝด
ฝาแฝด
โอ้โหถึงว่าหน้าเหมือนกันอย่างกับแกขอโทษด้วยนะพี่ที่ทักผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยครับ ผมโดนทักแบบนี้บ่อยมากเลย ว่าแต่พี่ฟองไม่ไปหาป้านงรักเหรอครับพอดีผมไปหาป้ามาไม่เห็นป้าแกพูดถึงพี่เลย
เออยังไม่ได้ไปเลยอ่ะเอ้ยรู้จักป้าพี่ด้วยเหรอ เอ้ยแต่รู้จักป้าพี่ไม่น่าแปลกเพราะอยู่นี่แต่ <laughs> รู้จักพี่ด้วยเหรอ
รู้จักสิครับ ป้าแกนี่เล่าเรื่องพี่ให้ผมฟังทุกครั้งที่เจอกันเลยนะ
นี่ไงป้าพี่ชอบเมาหลานนั่นแหละ เออวันนี้พร้อมยังเนี่ยเดี๋ยวพี่จะต้องไปลงพื้นที่แล้วก็สำรวจแหล่งน้ำให้กับชาวบ้านด้วย
พร้อมครับ
งั้นดีเลยครับ เดี๋ยวผมนำทางนะครับ ว่าแต่เราชื่ออะไรนะ
ชลธีครับ
ไทม์แล้วปัญหาเรื่องน้ำหมู่บ้านเป็นไงบ้างอะ
ก็เหมือนเดิมอะครับพี่ ก็อย่างที่ว่าครับ ชาวบ้านอ่ะจะกักเก็บน้ำฝนไว้ใช้เป็นหลัก ก็เลยทำให้น้ำมันไม่พอใช้ครับ แล้วก็บางปีนะครับ ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมา มันไม่เพียงพอต่อความต้องการของชาวบ้านนะครับ
เอ้า แล้วอ่างหรือเขื่อนล่ะครับไม่มีเลยเหรอครับ
ยังเลยสิ ไม่มีเลย
ลบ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 
ป้าน้องรักหรือเปล่า
ใช่ครับพี่ แกรีบวิ่งไปไหนอะ
เรื่องชาวบ้านคืองานของเราไปตามไปดู
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับป้า ใครเป็นอะไรครับ
กระป๋าของป้าน่ะสิวันนี้จะรอดก่อนเนี่ย
ไหนคะป้าไหน
อ๋อ หนูฟ้องมาไม่ได้เนี่ย
มาถึงแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะป้าตั้งแต่ได้รับมอบหมายว่าจะมาที่บ้านเนี่ยก็รีบมาเลย
โอ้ย โอ้ พี่พี่ นี่ไม่รอผมเลยนะครับแล้วถ้าผมหลงป่าขึ้นมาเนี่ยผมต้องทำยังไงครับ
ผมจะหลงอะไรกลางวันแสกๆล่ะชน นี่ก็ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย วิ่งตามแค่นี้ก็ไม่ทันเหรอ
เกือบจะหมดบ่อเลยนะครับ
ก็แม่นะก้า แล้วดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
โหป้า นี่ผมก็เร่งให้สุดๆแล้วนะครับ จากการที่ผมไปสำรวจครั้งก่อนนะครับป้า คือพื้นที่หมู่บ้านของเราอ่ะ มีทั้งคลอง มีทั้งห้วย แล้วก็มีเส้นทางการไหลของน้ำเยอะมากเลยครับ เพียงแต่เราอ่ะต้องขุดขยายเพิ่มเส้นทางการไหลของน้ำอะครับ จะได้เพียงพอต่อการใช้น้ำของหมู่บ้านนะครับ
เอ้ยแต่พี่ได้ยินมาว่าหมู่บ้านเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านต้นน้ำนี่แบบนี้เราก็สร้างเขื่อนสร้างอ่างเก็บน้ำก็ได้นี่
จากที่ผมประเมินสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมเราต้องหาเส้นทางไหลของน้ำก่อนแล้วค่อยสร้างฝายครับ
อ้าว ไหนเอ็งบอกว่า จะสร้างอ่างให้ป้าบ่จะกะ เห็นย่ำนักย่ำหนาว่าบ้านเฮามีเส้นทางน้ำมีศักยภาพพอที่จะสร้างอ่างสร้างเขื่อนได้หรือว่าเอ็งจู้ป้าฮะ
ผมเปล่านะครับป้า
ใจเย็นนะคะป้างั้นเดี๋ยวหนูว่าเราอ่ะกลับไปบ้านดีกว่าเดี๋ยวหนูอธิบายให้ฟัง
ดีนะที่หลานป้าห้ามไว้นะมายังโดนฟอง มาไม่ได้เนี่ยบอกแล้วบอกกลับบ้านเป็นหมื่นสบายดีแก
สบายดีจ้ะแล้วป้าล่ะจ๊ะดูแลสุขภาพปะเนี่ย
เจ้าป้าแข็งแรงดี
โอ้
วันนี้เยอะเลยนะครับ
ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้
จะกินยังไงให้หมดเนี่ย มาแล้วครับ
เออป้าจ๊ะที่ป้าบอกเรื่องน้ำอะเรื่องที่ชลธีบอกเนี่ยฟองว่านะน้องเนี่ยน่าจะหมายถึงว่าตอนนี้น้ำในหมู่บ้านเนี่ยขาดแคลนชาวบ้านในหมู่บ้านไม่มีน้ำใช้มีผลเสียผลกระทบหลายทางเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกอย่างเร็วๆเนี่ยก็คือการให้ชาวบ้านเนี่ยมีน้ำในหมู่บ้านใช้ซึ่งวิธีนั้นเนี่ยก็คือการขุดเพิ่มทางไหลของน้ำให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าถึงน้ำได้นั่นเองจ้ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยสร้างฝายเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้จ้ะ
หรือเราจะบ่สร้างแต่เขื่อนแต่อ่างหรือเราจะทำแค่ฝายอย่างเดียว
สร้างสิครับป้า แต่สิ่งแรกที่จะต้องทำในตอนนี้นั่นก็คือการขุดเพิ่มทางไหลของน้ำครับผมเพื่อลดปัญหาการขาดแคลนน้ำครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะป้าเราก็ค่อยสร้างฝายเพื่อเอาไว้กักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งแล้วก็เอาไว้ใช้ระหว่างรออ่างเก็บน้ำด้วย
ใช่แล้วครับป้า เนี่ยถ้าป้ามัวแต่รออ่างเก็บน้ำนะปลาที่ป้าเลี้ยงไว้อะไม่ได้กินหรอก ตายหมดอะ
เอาปากเลยที่อู้นั่นน่ะ เดี๋ยวก็โดนนะละ แล้วทำไมอย่ามาอู้ป้าตั้งแต่แรกเดี๋ยวเนี่ยอธิบายให้ป้าฟังเข้าใจง่ายจะได้จบจบ
เอ้าแล้วป้าฟังผมที่ไหนล่ะ โอ้
แล้วเขาจะสร้างแบบอะไรเนี่ย ชาวบ้านมาร้องเรียนทุกวันป้า เบื่อที่จะอธิบายให้เรา
งั้นก็ตอนนี้แหละค่ะ ไปไม่ต้องกินข้าวแล้วลุยเลยสองคนไป
เอ้า แล้ว ป้าจะไปไหนครับ นั่งก่อนครับ เดี๋ยวป้าต้องทำกับข้าวให้พวกผมกินนะครับ
เอ้าจะใช้แรงงานคนแก่กันเนี่ย
ก็ป้าบอกว่าป้ายังแข็งแรงอยู่นี่ก็ไม่ได้ใช้หรอกทำไปเถอะป้าอย่าอู้เลยไป
เอ้ยใช่ครับ สมกับเป็นพี่ปองจริงๆเลยนะครับ พูดปุ๊บทำปั๊บ
วิปเอเชีย สองพันยี่สิบห้า จัดร่วมกับงานมิโปรเอเชียและฮอติอ กรีเน็กซ์เอเชียเปิดเวทีงานแสดงสินค้านานาชาติ หก ฮอลล์ หนึ่งพันห้าร้อย ผู้ประกอบการ ครบทุกมิติ ปศุสัตว์ อาหาร การเกษตร ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ Impact เมืองทองธานีกรุงเทพ ถือเป็นงานแสดงสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียสำหรับอุตสาหกรรมปศุสัตว์ สัตว์น้ำ การเกษตร และการแปรรูปอาหาร รวมถึงผู้ประกอบการกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บริษัทชั้นนำจากทั่วโลก ภายในงานมีกิจกรรมสัมมนากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หัวข้อ โดยมีวิทยากรรับเชิญกว่า สามร้อย ท่าน หัวข้อสำคัญของงานในปีนี้คือ Regenerative Agriculture and Disease Management เน้นย้ำถึงแนวทางการเกษตรที่ยั่งยืนและการจัดการโรคอย่างมีประสิทธิภาพในทุกภาคอุตสาหกรรม เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืนในอนาคต งานในครั้งนี้เป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมปศุสัตว์ การแปรรูปอาหาร และเทคโนโลยีเกษตรครบวงจรที่สุดในเอเชีย เราภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมสนับสนุนเศรษฐกิจไทย และภูมิภาค พบกันที่งาน วิปเอเชีย Meet Pro Asia Horti Agri Next Asia สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ Impact เมืองทองธานี ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจทุกท่านเข้าไปลงทะเบียนเข้าร่วมงานล่วงหน้าเพื่อรับบัตรเข้างานฟรีภายในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วิปเอเชีย ดอท เอ็น แอล หากลงทะเบียนหน้างานจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แล้วพบกันค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองของรายการเรานะครับ ในช่วงนี้ต้องบอกว่าโอ้โห ภาคภูมิใจนำเสนอมากๆเลยล่ะครับ กับช่วงประตูสู่อาชีพ มีอาชีพใหม่ๆที่น่าสนใจมากๆ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะ ในเดือนมีนาคมนี้ ประเทศไทยของเราจะจัดงานระดับนานาชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย นั่นก็คือ วิปเอเชีย โดยร่วมกับ Meet Pro Asia และ Horti Agri Next Asia สองพันยี่สิบห้า ค่ะ งานนี้นะคะเป็นงานที่รวบรวมอุตสาหกรรมปศุสัตว์ สัตว์น้ำ การเกษตร การแปรรูปอาหารมากมายเลยที่มารวมกันอยู่ในงานนี้ แล้วก็เป็นงานระดับสเกลใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ ที่มีทั้งนวัตกรรม แล้วก็อุตสาหกรรม โดยอยู่ภายใน หก ฮอลล์ของ Impact เมืองทองธานีค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ ทั้งสองท่านที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการจัดงานครั้งนี้ ท่านแรกนะคะก็คือคุณชนิตาจันทสิงห์ผู้จัดการโครงการ วิปเอเชีย และอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณสุพนัทตีรัตน์พิจารณ์นะคะ ผู้จัดการของ Meet Pro Asia จาก วี เอ็น ยู Asia Pacific จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้ทั้งสองท่านให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าเกี่ยวกับการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้เนี่ยงานนี้มีความเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะคะ งานจัดที่ไหนแล้วก็มีความยิ่งใหญ่ยังไงบ้างคะ
ได้เลยค่ะสำหรับงาน วิป Asia นะคะ เราเป็นงานแสดงสินค้าและเทคโนโลยีที่ครอบคลุมในอุตสาหกรรมปศุสัตว์ค่ะ โดยที่ธุรกิจที่นำมาเสนอภายในงานนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของพันธุ์สัตว์ การดูแลสุขภาพสัตว์ อาหารสัตว์ ส่วนผสมของอาหารต่างๆ การจัดการภายในฟาร์มนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเตรียมตัวเพื่อที่จะแปรรูปไปเป็นอาหารด้วยค่ะ และที่สำคัญก็ยังครอบคลุมหลากหลายสปีชีส์นะคะ ตั้งแต่สัตว์เนื้อแดง สัตว์ปีก ไข่ โคและผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ และรวมไปถึงสัตว์น้ำด้วยค่ะ โดยที่ปีนี้เนี่ยจะเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด แล้วค่ะ ที่เราได้มีการจัดงานขึ้นนะคะ และนอกเหนือจากการแสดงสินค้าแล้วนะคะ ก็ยังจะมีนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาอัปเดตสำหรับอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นระบบควบคุมภายในฟาร์ม นวัตกรรมในการต่อต้านเชื้อโรคต่างๆ หรือแม้แต่ solution ที่เหมาะสมกับเทรนด์ของโลกเราในปีนี้นะคะ ซึ่งก็คือการลดคาร์บอนนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าน่าสนใจแล้วก็ครอบคลุมอย่างครบวงจรค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวงาน Meat Pro เนี่ยครับปีนี้จัดเป็นครั้งที่สองนะครับ ซึ่งในงานเนี่ยครับจะเป็นงานที่รวบรวม solution ทั้งหมดที่ช่วยเพิ่มคุณภาพของอาหารครับ โดยในงานจะมีผู้ประกอบการจากกลุ่มที่เป็นโรงเชือด อุปกรณ์เชือด แยกชิ้นส่วนครับ รวมไปถึงการแปรรูปเนื้อสัตว์ครับ การบรรจุภัณฑ์ครับ รวมไปถึงกลุ่มที่เป็นห้องเย็นแล้วก็ cold chain logistics ด้วยครับ โดยในปีนี้นะครับจะมีไฮไลท์จากผู้แสดงสินค้าอย่างเช่นบริษัทอิชิดะครับจะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ จะเป็นเครื่องตรวจจับโลหะ แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพอาหารนะครับ โดยใน part ของสมาคมครับจะมีสมาคมการออกแบบบรรจุภัณฑ์ไทยครับมาจัด design clinic ครับเพื่อให้ผู้ประกอบการเข้ามาปรึกษาหารือเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์รวมถึงบรรจุภัณฑ์ครับ โดยอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงานในปีนี้ครับ เราจะมีการจัดงาน Global Meat Award Southeast Asia ครับ ซึ่งจะรวบรวมผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากเนื้อสัตว์ทั้งหมดมากกว่า สามร้อย รายการในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกมาคัดเลือกเพื่อตรวจสอบคุณภาพ โดยผู้ตัดสินในรายการนี้ครับจะเป็นผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมเยอรมัน Butcher Association ครับ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีความพิเศษโดยเราได้มีการเปิดตัวอีกหนึ่งงานนะคะ ชื่อว่า Han Asia หรือว่า Horti Agri Next Asia นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นงานแสดงสินค้าและเทคโนโลยีด้านการเกษตรนะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยยังมีไฮไลท์โซนเทคโนโลยีที่น่าสนใจด้วย ก็จะมีโดรนที่เราได้รับความร่วมมือจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่า เดป้า นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องบินฝนหลวงจากกรมฝนหลวงและการบินเกษตรมาโชว์ภายในงานด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อเรารวมทั้งสามงานนี้เข้าด้วยกันนะคะ ก็ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลย เราจะมีการจัดงานครอบคลุมพื้นที่ Challenger หนึ่ หนึ่งสองสาม และ Exhibition Hall ห้าหกเจ็ด ค่ะ โดยครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ตารางเมตรด้วยกันค่ะ
เชื่อว่าหลายท่านกำลังสนใจเลยนะคะว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะมีอะไรมานำเสนอคะแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยทำไมไม่ควรพลาดไปงานนี้คะ
ปีนี้นะครับก็เรารวบรวมบริษัทชั้นนำของโลกครับทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บริษัทครับโดยแบ่งเป็นผู้ประกอบการจากประเทศไทยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ในเอเชียประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือมาจากทั่วโลกนะครับซึ่งจะมี Country Pavilion นะครับที่นำเสนอผู้ประกอบการจากต่างประเทศที่รวมกันเช่นมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับประเทศอังกฤษประเทศฝรั่งเศสรวมถึงประเทศเนเธอร์แลนด์ส่วนในภาคพื้นเอเชียเนี่ยจะมี pavilion จากอินเดียไต้หวันแล้วก็เกาหลีใต้ครับโดยในปีนี้ครับเราคาดการณ์ผู้เข้าร่วมชมงานและนักลงทุนที่มาร่วมงานประมาณ ห้าหมื่น รายจากทั่วโลกเลยครับซึ่งในส่วนนี้จะได้สะท้อนถึง ศูนย์กลางธุรกิจและก็เครือข่ายระดับนานาชาติครับ
เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ระดับโลกเลยที่นานาชาติให้ความสำคัญมากๆเลยทีนี้เนี่ยอยากสอบถามค่ะว่าทำไมเขาถึงเลือกมาจัดที่ประเทศไทยคะ
เพราะว่าอุตสาหกรรมทางด้านปศุสัตว์และเกษตรอะค่ะก็ถือว่าเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยเลย แล้วเราก็มีความตั้งใจที่จะเป็นศูนย์กลางในการดึงดูดทั้งผู้ประกอบการนักลงทุนเข้ามาที่ประเทศไทย แล้วก็จะเป็นศูนย์กลางในนามของเอเชียด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราได้รับรายงานมานะคะว่ามูลค่าทางการตลาดของอุตสาหกรรมนี้อะค่ะ ปีนี้เนี่ยมีมูลค่าสูงถึง ยี่สิบแปดจุดเก้าหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเพื่อที่จะยกระดับอัปเดตเทรนด์ให้มีความเป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้น ปีนี้เนี่ยเราได้มีการจัดงานภายใต้ธีม Regenerative Agriculture และ Disease Management นะคะ โดยที่ Regenerative Agriculture เนี่ยจะบ่งบอกถึงการทำอุตสาหกรรม การทำฟาร์มต่างๆ อย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้น เพื่อที่เราจะได้ลดบทบาทการเป็นตัวร้ายในการไม่รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมของเราก็ได้มีการยกระดับพัฒนาทั้งนวัตกรรม โซลูชันต่างๆ เพื่อที่จะช่วยในการลดคาร์บอน แล้วก็เป็น environmental friendly มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ disease management เนี่ย อันเนี้ยก็พลาดไม่ได้เลย เนื่องจากว่าถ้าเราได้ดูข่าวนะคะ ในเรื่องของการระบาดโรคต่างๆ ในสัตว์เศรษฐกิจเนี่ยก็ยังได้รับรายงานข่าวกันอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราอยากจะให้ความสำคัญรณรงค์ถึงการรักษาและป้องกันด้วยค่ะ
ค่ะทราบมาว่างานนี้เนี่ยนอกจากจะมีไฮไลท์อยู่ที่งานแสดงสินค้าด้วยยังมีส่วนอื่นๆอีกด้วยอย่างเช่นการสัมมนาที่น่าสนใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปีนี้เรารวบรวมหัวข้อได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หัวข้อครับ โดยมาจากวิทยากรประมาณ สามร้อย ท่านทั่วโลก ซึ่งมันจะครอบคลุมประเด็นอาทิเช่น การจัดการโรคในสัตว์บกและสัตว์น้ำครับ รวมไปถึงมาตรฐานความปลอดภัยของอาหาร นวัตกรรมเทคโนโลยีชีวภาพและเกษตรยั่งยืนครับ โดยในงานสัมมนาครับเราได้รับความร่วมมือจากกรมปศุสัตว์ครับ องค์การสุขภาพสัตว์โลกครับ แล้วก็สมาคมวิทยาศาสตร์สัตว์ปีกโลกครับ รวมไปถึงกลุ่มของสมาคมผู้ประกอบการระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ไทยครับ สมาพันธ์การบรรจุภัณฑ์แห่งเอเชียครับ แล้วก็สมาคมการออกแบบบรรจุภัณฑ์ไทยครับ นอกจากนั้นในเรื่องของกลุ่มพืชก็จะมีกรมวิชาการเกษตรครับ แล้วก็สมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทย รวมไปถึงสมาคมเมล็ดพันธุ์พืชแห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกครับ
เป็นงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็คงอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่างานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่เท่าไหร่ย้ำกันอีกครั้งได้ไหมคะว่าจัดเวลาไหนแล้วก็สถานที่ไหน แล้วก็สำหรับคนที่อยากเดินทางไปเนี่ยมีวิธีในการเดินทางที่สะดวกยังไงบ้างคะ
งาน วิปเอเชีย มิตโปเอเชีย และฮานเอเชียนะคะ จะจัดขึ้นวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ที่ Impact เมืองทองธานี Challenger หนึ่งสองสาม และ Exhibition Hall ห้าหกเจ็ด นะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ลงทะเบียนล่วงหน้าผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท วิปเอเชีย ดอท เอ็น แอล นะคะ สามารถที่จะลงทะเบียนหนึ่งครั้ง เข้าร่วมได้ทั้งสามงานเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่เมื่อลงทะเบียนบริเวณหน้างานนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายสำหรับการเข้าชมงานที่ สิบห้า ยูโร หรือว่า หกร้อย บาทค่ะ
ค่ะคุณสุพนัทมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ขอเพิ่มเติมสำหรับการเดินทางแล้วกันครับ ก็พิเศษสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ก็เอ่อเรามีจัด shuttle bus ไว้ที่สถานี เอ็ม อาร์ ที ศรีรัชครับ จะมีรถตู้วิ่งรับส่งจากสถานีไปที่งานครับ ตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สองทุ่มทุกวันเลยครับ
และสุดท้ายนะคะ พิเศษสุดๆสำหรับผู้เข้าร่วมชมงานชาวไทยนะคะ เรามีบริการพิเศษเรียกว่า Guided Tour หรือการพาเดินรับชมภายในงานนะคะ เนื่องจากว่างานเนี่ยค่อนข้างใหญ่มาก เราก็เลยมีบริการพิเศษตรงนี้บริการให้นะคะ ซึ่งสามารถเลือกได้ ห้า เส้นทางด้วยกัน จะมีเรื่องของสุกร สัตว์ปีก สัตว์น้ำ การแปรรูปอาหาร แล้วก็ทางด้านการเกษตรนะคะ สามารถลงทะเบียนความสนใจได้ผ่านการลงทะเบียนล่วงหน้านั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นงานระดับนานาชาติที่จัดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ฉะนั้นสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ สามารถไปพบกันได้ที่ Impact เมืองทองธานี กับช่องทางการเดินทางที่สะดวกสบายมากมายที่ผู้จัดงานเนี่ยได้อำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านแล้วนะคะ วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม คุณชนิตาแล้วก็คุณสุพนัทขอบพระคุณค่ะ
สวนนี้ใช้น้ำหมักปลาเหมือนกันใช้มาประมาณสิบเอ็ดปีแล้วนะครับแต่น้ำหมักปลาตัวนั้นเป็นไส้ปลาหัวปลากับเลือดปลาทั้งนั้นเองหาได้จากตลาดแม่ค้าปลานะครับทีนี้เราลองทดลองใช้ตัวนั้นนะปรากฏว่ามันตอบสนองกับต้นยางได้ดีมากเลยสวยยางโตเร็วน้ำยางเยอะ ทีนี้พอไปเห็นน้ำหมักปลาหมอคางดำเราเห็นได้ว่ามันมันมีทุกส่วนของปลาอยู่ในนั้นหมดมีทั้งโปรตีนมีทั้งแคลเซียมมีกรดอะมิโนมีทั้งคีเลตมีปุ๋ยทุกชนิดมากกว่าน้ำหมักอย่างอื่นก็เลยลองมาใช้ดูปรากฏว่าเราแยกเลยนะฝั่งนู้นจะเป็นปลาหมอคางดำอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นน้ำหมักปลาธรรมดาช่วงที่มันแตกใบจนถึงใบแก่แล้วมันจะห่างกันอยู่สิบวันปลาหมอคางดำจะแก่เร็วกว่าใบจะใหญ่มันมีสารอาหารเยอะมันก็เลยมาใช้ปลาหมอคางดำในส่วนมากจะอยู่ในแม่น้ำที่ใหญ่ใช่ไหมแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนพวกนี้แต่ทางเหนือไม่มีแม่น้ำใหญ่เราเห็นปลาหมอคางดำเยอะๆที่ออกข่าวมาดูเราก็ตั้งใจว่าเออเอาปลาหมอคางดำมาหมักน้ำจะดีมากแต่เราไม่มีปัญญาไปเอาหรอกพอเห็นทั้งปยทเอาน้ำหมักมาใช้ผมก็อยากได้ทันทีเลยก็รอมาตั้งนานเขาก็มาลองทดลองใช้อยู่ก็ใช้ได้ดีใช้ดีมากเหมาะสมที่จะทำเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้เพื่อลดต้นทุนลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยแล้วปลาหมอคางดำตัวนี้มันมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่ย่อยสลายปุ๋ยเคมีซึ่งปุ๋ยเคมีปกติมันจะลงดินเนี่ยนะใช้เวลาสามสิบวันแต่เอาตัวนี้ไปหมักในปลาหมอคางดำสามวันสลายตัวเลยเพราะมีจุลินทรีย์อยู่ข้างในแล้วเอาลงดินในทันทีเลย
ในส่วนของโครงการผลิตน้ำหมักปลาหมอคางดำนะครับเราก็ได้รับนโยบายในการแก้ปัญหาร่วมกับกรมประมงและก็กรมพัฒนาที่ดินในการที่จะนำปลาหมอคางดำเนี่ยมาหมักผ่านสูตรของพัฒนาที่ดินซึ่งวันนี้เนี่ยจากเฟสหนึ่งซึ่งเราเริ่มโครงการตั้งแต่ปลายปีหกเจ็ดก็ได้ผลตอบรับจากพี่น้องเกษตรกรนอกจากชาวสวนยางแล้วมีชาวนาชาวสวนโดยเฉพาะสวนผลไม้เช่นทุเรียนเนี่ยนำไปใช้แล้วก็ได้ผลค่อนข้างจะดีมากเริ่มในเฟสสองเราเริ่มกันเดือนประมาณเดือนมกราที่ผ่านมาวันนี้ก็อยู่ในกระบวนการหมักปลาซึ่งมีเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยหกแสนกิโลนะครับซึ่งจะได้น้ำหมักประมาณ เก้าแสนหกหมื่น ลิตรนะครับซึ่งจะบริการกับพี่น้องเกษตรกรในอัตราเราจะจำหน่ายในลิตรละหนึ่งร้อยบาทเป็นราคาที่ค่อนข้างจะถูกกว่าท้องตลาดค่อนข้างจะมากถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของคุณภาพของตัวน้ำหมักซึ่งมีธาตุอาหารเนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่าน้ำหมักโดยทั่วไปนะครับตรงนี้ก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางและสวนไม้ผลหรือว่านาข้าวนะครับวันนี้เนี่ยที่นำไปใช้แล้วก็สนใจที่จะสั่งซื้อหรือจัดหาเนี่ยติดต่อได้ที่การยางแห่งประเทศไทยทุกสาขาได้เลยครับ
วันนี้เราจะพาคุณมาตามติดชีวิตของพี่อภิชาติเกษตรกรคนเก่งที่ประสบความสำเร็จในการทำนาแค่สามขั้นตอน
ขั้นตอนแรกดินต้องดีน้ำต้องพอแก่การปลูกข้าวที่สำคัญเพราะมัดปุ๋ยเต็มตี
เพิ่มต้นทุนทำไมให้เปลืองตังค์ เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวก็จบแล้วเพราะการใช้เมล็ดพันธุ์ดีจะช่วยลดต้นทุนแถมผลผลิตยังเพิ่มขึ้นและมีคุณภาพอีกด้วยแค่นี้จบแล้ว
แค่เปลี่ยนก็จบสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่าน
กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายแต่ว่าไม่ท้ายสุดนะครับยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคนด้วยกับช่วงวิถียั่งยืน
แผ่นดินของเราตรงนี้แผ่นดินป่าละอูในหลวงท่านบอกว่าให้ทำเศรษฐกิจแบบพอเพียง ก็ให้ถือปฏิบัติเฉกเช่นเดียวกันกับที่เราทำให้ครอบครัวเราได้รับประทานได้กินกัน สวัสดีครับกับผมประโยชน์พรหมสุวรรณนะครับทำหน้าที่เป็นประธานแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนทุเรียนป่าละอูนะครับ ทุเรียนป่าละอูเนี่ยเป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงเหมือนกับว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณลักษณะเฉพาะพิเศษคนไม่รู้จักป่าละอูแต่บอกว่าทุเรียนป่าละอูรู้จัก รสชาติเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่น เนื้อละเอียด เนื้อเยอะ เม็ดลีบ พอได้มกชเข้ามาเนี่ยเขาก็มา กำหนดมาตรฐานของทุเรียนไม่ปฏิเสธเลยในเรื่องของความรู้ในการที่จะ ทำทุเรียนตรงนี้ให้มันตอบโจทย์กับผู้บริโภคให้ดีที่สุดนะครับลดการใช้สารเคมีให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ถ้าทำให้ดีเหมือนกับที่ว่าเราทำให้ลูกให้หลานเรารับประทานเนี่ยผมคิดว่าน่ากอดคอ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านรวมชิงรางวัลในละครสั้นกับภารกิจชลประทานที่มุ่งมั่นพัฒนาสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืนตามรายละเอียดที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยละครับแคปชั่นไหนเด็ดเด็ดโดนใจรับของรางวัลกับทางรายการได้เลยนะครับ นี่คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างชื่นชอบและถูกใจไหมครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบนะครับห้ามพลาดเลยนะครับทุกวันอาทิตย์เวลาเช้าๆแบบนี้เรามีนัดกันที่ไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองกับรายการเกษตรนิวส์สามสิบสองกับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้ววันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีครับ